อ้าวเย่สวยกูดิสั้นหัวให้อย่างวะสวยเอาเรื่องป้องไป นะผมอีมาสุซ้ำโอ้ยซ้ำบดัดซุ่ม นะสุดอีแพ้แว่นี่นะงามอยู่เด้อถือใจคอยอยู่พี่น้องว้าวนั่นเป็นเซ็กซี่จริงถือว่างามพี่น้องนะเพชรผมมีอยู่ที่ 33,215 เพชร จวดพี่น้องเอาของที่ไม่ต้องการออกมันอันนี้บ่เอาดอกหลายแล้ว อันไหนอีกอันไหนอีก สวยพระ กระเป๋าก็มีแล้วออกรถปะกดยืนยันพี่น้อง สวยซุ้มเจ้าเบิร์ดเท่าไหร่คอมเมนต์มาได้พี่น้องนะ เบิงเบิงข่อยอะข่อยเท่าไหร่บ่รู้ข่อยเท่าไหร่บ่รู้ คิดว่าเบิร์ดนี่เบิร์ดจากพันมา เบิงจัดเลยพี่น้องไม่เอี่ยงมากไม่แบมันก็ออกอันสุดท้ายผมพูด ขอแบบว่าอันที่สามก็ดี สวย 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 เอาครับมาเอาไป ออกเลยออกเลยหมอ อีปัวมึงมาให้หยังไม่ได้อยากได้อีพูดมึงเฝ้ามาเนี่ย เฮ้ยอย่าเฝ้าเอา เนี่ยอย่าไปอันสุดท้าย ว่าแต่ว่าโอ้ยเมียมึงเอ้ย สุดท้ายก็ออกอันสุดท้ายมาเนอะตามนั่นละสัว เมียมึงเอ้ยเท่าไหร่เบิร์ดเท่าไหร่เพชรอ่ะ สวย สวยเบิร์ดอันสุดท้ายคือเอา ลบ 30,000โอ้ย773มันเท่ากับ 2,444 เพชร 2,444 เพชรว่าท่านจากลบคำนวณแล้วเบิ่งเอา 2,442 เพชรโอ้ย42สวยปีจังไหนหมอเมียมึงเอ้ยซุ่มอหย่างมึงเอ้ยได้น้ำเขาจักเที่ย นี่ก็ได้เกียมเนี่ยเจ้าอะไร หาขวก็ไม่ให้กูง่ายๆเนี่ยเมียมึงเอ้ย บักปราบ ตลอดเลย เห็นข่อยรอเนี่ยบ่ได้นี่ให้ข่อยเกียร์รถเนาะ กดไล่เด้อไผบ่อยากเกียร์กดไล่เด้อไผบ่ไล่ข่อยเกียร์